เนสกาแฟขอโอกาส comeback หลังถูกกักขังสองเดือนคดีชวนเล่นหวยออนไลน์ ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับของลูกทุ่งสาวอินดี้เนสกาแฟศรีนครครับ เจ้าของบทเพลงดังเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ หลังถูกศาลตัดสินลงโทษในคดีความผิดตามพรบการพนันครับ ผู้ใดช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน ซึ่งเนสกาแฟครับให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยศาลตัดสินมีคำสั่งลงโทษจำคุกสองเดือน และเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จึงเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขังสองเดือน ล่าสุดครับ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนสกาแฟครับ ได้โพสต์แจ้งข่าวดีให้กับ เอฟ ซี ที่รอคอยการกลับมาของเธอครับว่า เนสกลับมาแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอย support และให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ยังรอนะคะ พร้อมลุยงานแรก สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่นครไทยพิษณุโลก ทั้งนี้ครับ อินดี้สาวคนดัง ได้โพสต์ชี้แจงให้กับหลายคนที่ยังสงสัยเรื่องเธอ หายหน้าหายตาไปร่วมสองเดือนว่า ที่หลายๆคนให้ความสนใจ และสงสัยคดีปีที่แล้ว ที่ใบ้หวย ตัดสินมา หนูติดกักขังสองเดือนจริง หนูทำจริง หนูรับผิดค่ะ ก่อนอื่นเลย ขอโทษพ่อกับแม่ที่ลูกทำผิดพลาดไป หนูขอโทษแฟนคลับทุกๆคน ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ทำให้ผิดหวัง พร้อมกันนี้ครับ เนสกาแฟ ได้โพสต์แจ้งว่าจะมีงานพิธีบายศรีสู่ขวัญของเธอ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็มีแฟนๆครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวเนสกาแฟกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ